สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel PCK Story ในช่วงของคลังข้อมูลรถ Big Bike คลิปนี้ผมได้รวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับรถ Big Bike แนวสปอร์ต ยุค เก้าสิบ ของ Yamaha คลาส 400 cc รุ่นหนึ่งมาให้ทุกคนได้ดู นั่นก็คือ Yamaha FZR 400 ก่อนจะไปรับชมผมฝากกดไลค์หรือถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเกี่ยวกับรถ Big Bike ผมก็ฝากกด sub กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ FZR 400 เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นด้วยเทรนของรถที่มีรูปร่าง ใกล้เคียงกับโมเดลรถในสนามแข่งมากที่สุด ซึ่งตอนแรกทาง Yamaha เนี่ยไม่ได้เห็นด้วยที่จะพัฒนารถเทรนเนี้ยเพื่อใช้ในถนนจริงนะครับ เพราะว่าเชื่อว่าการพัฒนารถที่ใช้ในสนามแข่งกับรถที่ใช้บนถนนจริงเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างมาก จุดสูงสุดของยุคนั้นเนี่ยก็คือผู้ผลิตรถค่ายต่างๆเนี่ย ต่างก็พัฒนาโมเดลที่ว่าเนี่ยควบคู่ไปกับรถคลาสแข่งในรายการ All Japan ที ที เอฟ สาม แล้วก็แข่งกันพัฒนาในเครื่องยนต์คลาส 400 cc เพราะเนื่องจากว่าเทรนรถทรงเนี่ยไม่มีวี่แววว่ามันจะ drop ลงทำให้ทาง Yamaha เองเนี่ยไม่สามารถที่จะเห็น ผู้ผลิตรายอื่นเนี่ย ครอบครองตลาดรถเทรนเนี้ยทั้งหมดไปได้ จึงได้พัฒนารถเทรนนี้ขึ้นมาบ้าง ข้อมูลทั่วไปของ FZR 400 เนี่ยก็เป็นรถบิ๊กไบค์ทรงสปอร์ตใช้เครื่องยนต์แบบสี่สูบเรียง เกียร์หกสปีด แล้วก็ขับเคลื่อนด้วยระบบโซ่ เท่าที่ผมรวบรวมข้อมูลมาได้เนี่ย มันจะมีอยู่ทั้งหมด แปด โฉม ในคลิปนี้ผมจะบอกจุดสังเกตหลักๆของแต่ละโฉมที่จดจำง่ายนะครับ เดี๋ยวไปดูทีละโฉมกัน โฉมแรก Yamaha FZR 400 โฉมปี หนึ่งเก้าแปดหก รหัส หนึ่ง ดับเบิลยู จี จุดสังเกตที่เด่นชัดก็คือ หนึ่ง ไฟหน้ากลม สอง ดวง แบบแยกโคม สอง เบาะนั่ง สอง ตอน ทรงนี้ สาม ขนาดล้อหน้า สิบเจ็ด นิ้ว ยาง หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขนาดล้อหลัง สิบแปด นิ้ว ยาง หนึ่งร้อยสี่สิบทับหกสิบ สี่ ปั๊มเบรกหน้าแบบ ทู pot ปั๊มเบรกหลังแบบ วัน pot โฉมนี้ปั๊มเบรกหลังจะอยู่ด้านบนของจานเบรก ทีนี้ถ้าแฟริ่งแล้วล้อมันถูกดัดแปลงไปแล้วจะสังเกตจากจุดไหนได้อีก ให้สังเกตจากโครงรถ โฉมเนี่ยโครงรถช่วงท้ายจะเป็นแบบโครงสาน ไม่มีท่อ ram air ต่อเข้าโครง และให้สังเกตจุดยึดตรงนี้จะมีน็อตอยู่สองตัว ต่อไปโฉมที่สอง Yamaha fzr สี่ร้อย อาร์ Special โฉมปี หนึ่งเก้าแปดเจ็ด รหัส สอง ที เค โฉมที่ว่านี้เป็นโฉมหนึ่งที่หายากของ fzr นะครับ จุดสังเกตที่เด่นชัดก็คือ หนึ่ง ไฟหน้ากลมสองดวงแบบแยกโคม สอง เบาะเดี่ยว สาม ขนาดล้อหน้า สิบเจ็ด นิ้ว ยาง หนึ่งร้อยสิบทับเจ็ดสิบ ขนาดล้อหลัง สิบแปด นิ้ว ยาง หนึ่งร้อยสี่สิบทับหกสิบ สี่ ปั๊มเบรกหน้าแบบ ทู pot ปั๊มเบรกหลังแบบ วัน pot โฉมนี้ปั๊มเบรกหลังก็อยู่ด้านบนของจานเบรกเหมือนกัน ห้า จุดสังเกตโครงรถจะเหมือนกับ fzr 400 โฉมปี หนึ่งเก้าแปดหก หก โช้คหน้ากับโช้คหลังเป็นแบบปรับระดับได้ เจ็ด โฉมนี้มี oil cooler เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดตั้งมาจากโรงงาน ต่อไปโฉมที่สาม Yamaha fzr 400 โฉมปี หนึ่งเก้าแปดแปด รหัส สาม อี เอ็น หนึ่ง จุดสังเกตที่เด่นชัดก็คือ หนึ่ง ไฟหน้ากลมสองดวงแบบแยกโคม สอง เบาะนั่งสองตอนทรงนี้ สาม ขนาดล้อหน้า สิบเจ็ด นิ้ว ยาง หนึ่งร้อยสิบ ทับเจ็ดสิบ ขนาดล้อหลัง สิบแปด นิ้วยาง หนึ่งร้อยสี่สิบ ทับหกสิบ สี่ ปั๊มเบรกหน้าแบบ ทู pot เบรกหลัง วัน pot ปั๊มเบรกหลังจะอยู่ด้านบนของจานเบรกเหมือนกัน ห้า จุดสังเกตโครงรถ โฉมนี้จะแตกต่างกับปี แปดหก กับ แปดเจ็ด โครงโฉมเนี่ยจะมี ram air ต่อมาจากบริเวณด้านบนของไฟหน้า ช่วงท้ายจะเป็นแบบโครงสาน แต่ตรงเนี้ยจะไม่มีจุดยึดน็อตสองตัวแบบปี แปดหก กับ แปดเจ็ด แล้วก็ หก สวิงอาร์มโฉมเนี้ยจะเป็นแบบโครงสาน ต่อไปโฉมที่สี่ Yamaha fzr สี่ร้อย อาร์ โฉมปี หนึ่งเก้าแปดเก้า รหัส สาม อี เอ็น สอง จุดสังเกตก็คือ หนึ่ง ไฟหน้ากลม สองดวงแบบแยกโคม สอง เบาะนั่งสองตอนทรงแบบนี้ สาม ขนาดล้อ สิบเจ็ด นิ้วทั้งหน้าหลัง ยางหน้าเนี่ยขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบทับหกสิบ ยางหลังขนาด หนึ่งร้อยหกสิบทับหกสิบ สี่ ปั๊มเบรกหน้าแบบ โฟร์ pot ปั๊มเบรกหลังแบบ ทู pot ปั๊มเบรกหลังจะอยู่ด้านบนของจานเบรก ห้า จุดสังเกตโครงรถ โฉมนี้จะแตกต่างกับปี แปดหก กับ แปดเจ็ด โครงของโฉมนี้จะมี ram air แต่แตกต่างกับปี แปดแปด นะครับ โฉมเนี้ย ram air จะต่อมาจากบริเวณด้านข้างของไฟหน้า และถ้า fairing ยังไม่ถูกดัดแปลงนะครับ โฉมเนี้ย fairing ส่วนท้ายเนี่ยมันจะครอบโครงส่วนท้ายไว้แบบไม่เห็นโครง ต่อไปโฉมที่ห้า Yamaha fzr สี่ร้อย อาร์ อาร์ โฉมปี หนึ่งเก้าแปดเก้า รหัส สาม ที เจ หนึ่ง จุดสังเกตก็คือ หนึ่ง ไฟหน้าสองดวงแบบโคมเดี่ยว สอง เบาะนั่งสองตอนทรงนี้ สาม ขนาดล้อหน้าหลัง สิบเจ็ด นิ้ว ยาง หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบทับหกสิบ หลัง หนึ่งร้อยหกสิบทับหกสิบ สี่ ปั๊มเบรกหน้าแบบ โฟร์ pot ปั๊มเบรกหลังแบบ ทู pot แต่ปั๊มเบรกของโฉมเนี้ย ปั๊มเบรกหลังนะครับ มันจะอยู่ด้านล่างของจานเบรก ห้า จุดสังเกตโครง โฉมนี้จะไม่มี ram air และโครงส่วนท้ายเนี่ยจะเป็นแบบแผ่นทึบ ไม่ได้เป็นโครงสานแบบ fzr 400 หรือว่า fzr 400r ต่อไปโฉมที่ หก fzr 400rr Special โฉมปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ รหัส สาม ที เจ สอง จุดสังเกตก็คือ หนึ่ง ไฟหน้า สอง ดวงแบบโคมเดี่ยว สอง เบาะเดี่ยว สาม ขนาดล้อ สิบเจ็ด นิ้วหน้าหลัง ยางหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบทับหกสิบ ยางหลัง หนึ่งร้อยหกสิบทับหกสิบ สี่ ปั๊มเบรกหน้าแบบ โฟร์ pot ปั๊มเบรกหลังแบบ ทู pot ปั๊มเบรกหลังจะอยู่ด้านล่างของจานเบรก ห้า จุดสังเกตโครงจะเหมือนกับ fzr 400rr โฉมปี แปดเก้า หก โช้คหน้ากับโช้คหลังเป็นแบบปรับระดับได้ และ เจ็ด โฉมนี้มี oil cooler เป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดตั้งมาตั้งแต่โรงงาน ต่อไปโฉมที่ เจ็ด Yamaha fzr 400rr Special โฉมปี หนึ่งเก้าเก้าสอง รหัส สาม ที เจ หก โฉมนี้เป็นอีกโฉมที่หายากนะครับ ในความคิดผมนะ เพราะว่ามันมีผลิตเพียงแค่ ห้าร้อย คัน จุดสังเกตภายนอกก็คือมันก็เหมือนกับ fzr 400rr Special โฉมปี เก้าสิบ เหมือนกันทุกอย่าง แยกยังไงก็แยกไม่ออก ต้องแยกที่ชุดสี ถ้าเป็นสีเดิมนะครับ จะมีเพียงสีนี้สีเดียว ส่วนที่เปลี่ยนแปลงนอกจากชุดสีเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของภายใน ก็จะเป็นพวกคาบูอะไรพวกเนี้ย ถ้าใครดูรุ่นของคาร์บูเรเตอร์เป็นนะครับ มันจะแยกตามนี้ fzr 400 เนี่ย ของปี แปดหกถึงแปดเก้า เนี่ย จะใช้มิคุนิ บี ดี เอส สามสอง แล้วก็ปี แปดเก้าถึงเก้าหนึ่ง จะใช้เป็นมิคุนิ บี ดี เอส ที สามสอง ส่วนปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เป็นต้นไปเนี่ย จะใช้เป็นคาบูมิคุนิ เอฟ ซี อาร์ สามสอง ซึ่งดูเลขเฟรมจะง่ายกว่า ให้สังเกตเลขเฟรมของรุ่นเนี้ย จะอยู่ระหว่าง หนึ่ง ที เจ หนึ่งห้าสองหนึ่งศูนย์หนึ่ง จนถึง หนึ่ง ที เจ หนึ่งห้าสี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ต่อไปโฉมสุดท้ายโฉมที่ แปด Yamaha fzr 400rr Special โฉมปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ รหัส สาม ที เจ เจ็ด โฉมนี้ก็เป็นอีกโฉมหนึ่งที่หายาก เพราะมีผลิตเพียง ห้าร้อย คันเหมือนกัน ทุกอย่างภายนอกและภายใน เหมือนกับ fzr 400rr Special โฉมปี หนึ่งเก้าเก้าสอง แตกต่างเพียงแค่ชุดสี ซึ่งมีสีนี้สีเดียว ส่วนอื่นเหมือนกันหมด ต้องไปสังเกตที่เลขเฟรม ให้สังเกตเลขเฟรมของรุ่นเนี้ยจะขึ้นต้นด้วย หนึ่ง ที เจ หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เป็นต้นไป นี่เป็นเพียง fzr 400 ที่ผลิตในญี่ปุ่นนะครับ ทีนี้ไปต่อในส่วนของโฉมส่งออก ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด เจ็ด โฉม ไปดู โฉมแรก โฉมยุโรปกับแคนาดา fzr 400 โฉมปี หนึ่งเก้าแปดแปด รหัส fzr 400 ยู ทุกอย่างจะเหมือนกับ fzr 400 โฉมปี หนึ่งเก้าแปดหก รหัส หนึ่ง ดับเบิลยู จี ของญี่ปุ่น ต่อไปโฉมที่สอง โฉมอเมริกา fzr 400 โฉมปี หนึ่งเก้าแปดแปด รหัส fzr 400 เอส ยู ซี ทุกอย่างจะเหมือนกับโฉม หนึ่ง ดับเบิลยู จี ของญี่ปุ่น แต่วาล์วจะเป็นวาล์วแบบ อี เอ็กซ์ up พูดถึงวาล์วแบบ อี เอ็กซ์ up เนี่ย ของโฉมญี่ปุ่นนะครับ ทุกตัวจะเป็นวาล์วแบบ อี เอ็กซ์ up หมดเลย ยกเว้น หนึ่ง ดับเบิลยู จี ที่เป็นโฉมแรก ต่อไปโฉมที่สาม โฉมแคนาดา fzr 400 โฉมปี หนึ่งเก้าแปดเก้า รหัส fzr 400 ดับเบิลยู ทุกอย่างเหมือนกับ หนึ่ง ดับเบิลยู จี ของญี่ปุ่น แต่ว่ามีการเปลี่ยนสี ต่อไปโฉมที่สี่ โฉมอเมริกา fzr 400 โฉมปี หนึ่งเก้าแปดเก้า รหัส fzr 400 เอส ดับเบิลยู ซี ทุกอย่างเหมือน หนึ่ง ดับเบิลยู จี ของญี่ปุ่น แต่วาล์วจะเป็นแบบ อี เอ็กซ์ up แล้วก็มีการเปลี่ยนสี ต่อไปโฉมที่ห้า โฉมแคนาดา fzr 400 โฉมปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ รหัส fzr 400 เอ หน้าตาก็เหมือนกับ หนึ่ง ดับเบิลยู จี ของญี่ปุ่น แต่มีการเปลี่ยนสี แล้วก็ใช้ปั๊มเบรกหน้าเป็นแบบ โฟร์ pot และเป็นสวิงอาร์ม Delta Box แบบรหัส สาม อี เอ็น สอง ปี แปดเก้า ของญี่ปุ่น ต่อไปโฉมที่หก โฉมอเมริกา fzr 400 โฉมปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ รหัส fzr 400 เอส เอ ซี ทุกอย่างจะเหมือนกับ fzr 400 เอ ของแคนาดา แต่เป็นวาล์วแบบ อี เอ็กซ์ up ต่อไปโฉมสุดท้ายของโฉมส่งออก โฉมที่เจ็ด โฉมยุโรป fzr 400 โฉมปี หนึ่งเก้าเก้าสอง รหัส สี่ ดี เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็ สี่ ดี เอ็กซ์ สอง สำหรับโฉมฝรั่งเศส ทุกอย่างจะเหมือนกับ สาม ที เจ หก ปี เก้าสอง ของญี่ปุ่น แต่ชุดสีเนี่ยจะเหมือนกับรหัส สาม ที เจ หนึ่ง ของญี่ปุ่น และนี่ก็คือหน้าตาข้อมูลและก็จุดสังเกต ของ fzr 400 ทุกโฉมทุกสายการผลิต ส่วนคลิปต่อไปของช่วงคลังข้อมูลจะเป็นรุ่นอะไร ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ